ผมมีรถผู้บริหารใช้งาน หนึ่ง คันมานำเสนอครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนครับสำหรับ All New Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับ คันนี้ผมเสนอขายในราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ รถมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรวจเช็คตรวจสอบได้โครงสร้างเดิมแท้ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไมล์เดิมไมล์แท้ครับ warranty หลังการขายให้อีก หนึ่ง ปีครับผมโฉมหน้าใหม่ Minor Change ครับ หน้าตาหล่อๆ ทรงสปอร์ตแบบนี้ไฟคู่หน้าเดิมจากโรงงานโปรเจคเตอร์ครับ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างครับ ส่วนล้อแม็กนะครับจะได้เป็นอลลอยเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก ดิสเบรก สี่ ล้อ ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ คันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone รหัส สองศูนย์ห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก ครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ปลายปียางเพิ่งเบิกใหม่จากศูนย์เลยครับผม ติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยครับ มือเปิด Smart Entry ครับ แบบโครเมียมภายในนะครับ จะเป็นโทนสีดำล้วนครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า แอร์แบ็กเจ็ดใบ พวงมาลัยหนัง สาม ก้าน multifunction มี cruise control ให้ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล ไมล์แท้ประวัติศูนย์เช็คได้ครับ ส่วนตัวจอเนี่ยเป็นเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานครับ เป็นจอ touch screen นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ Air Auto Dual Zone ครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แปด Speed คิว ไอ Charger Wireless ครับ เบรกมือไฟฟ้าเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าของเดิมของแท้จากโรงงานสภาพสมบูรณ์ทางด้านหน้าด้านหลังครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยับครับ คันนี้รถเดิมๆไม่มีติดแก๊สครับ ม่านหลังเป็นไฟฟ้าม่านข้างดึงมือให้เหมือนเดิมครับ เป็นรถ body ใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆ สวยๆเลย ด้านหลังเดิมครับ ฝาท้ายเดิมครับ ตกแต่งด้วยนะครับโลโก้คำว่า Camry ครับ แล้วก็โลโก้ สองจุด ศูนย์ จี จะอยู่ที่ด้านขวาครับ ไฟท้ายคันนี้เป็น แอล อี ดี ครับ เซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดไฟทับทิมด้านล่างทั้งสองฝั่งนะไฟเบรกดวงที่ สาม แอล อี ดี มีให้ครบถ้วนรถเดิมๆจากโรงงานครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับสำหรับ All New Toyota Camry สองจุด ศูนย์ G ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเบอร์โทรในคลิปได้เลยครับ